สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยครับ ครับมาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับเป็นเลขเมืองนอกครับ เลขหลานชายเมืองอิสราเอลพุ่นล่ะครับ ครับ เพิ่นได้ส่งมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่16แล้วครับวันเสาร์เนาะครับเนาะครับวันเสาร์ที่26ครับ สำหรับ ก็เลขที่ออก เลขที่ออกเนาะครับเนาะเลขที่ออกครับเป็นวันที่2ครับวันที่2พฤษภาครับ ครับวันที่1ครับเป็นวันแรงงานเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขงามๆจากหลานชายครับ ครับเป็นตัวเลขรัฐบาลไทยล่ะครับ ครับ ก็ พอเป็นแนวทางครับแนวทาง เอามาให้ FC เบิ่งครับ ว่าการเดินทางของเพิ่นไปจังใดมาจังใดครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับก็หลุดไปครับเป็นงวดวันที่16วันที่16เมษาครับหลานชายก็หลุดครับ หลุดทั้งบนทั้งล่างแหละครับ ครับสำหรับเลขหลานชายงวดที่แล้วก็บนเพิ่นให้ไปที่9ครับ จับคู่ก็มี6คู่ มี93 97 94 98ครับ เน้นไปที่9เนาะครับเนาะครับ ก็คือเลขที่ออกเนาะครับเนาะเลขที่ออกครับเป็นตัวนี้ครับ สำหรับเลขที่ออก227เลข3ตัวบนครับ สำหรับเลขล่างก็เป็น85ละครับ8558นี่ละครับประมาณนี้ครับ ครับสำหรับหลานชายจับมากก็มีตา97ละครับ บ่มี27ครับ ก็หลุดไปครับสำหรับบนครับสำหรับล่างเพิ่นก็ให้1กับ0ก็มี01 09 1 13 14ครับ18ครับ เลขที่ออกล่างกับ85 85นี่แหละครับ8558ครับ ก็เลข3ตัวก็หลุดไปครับ คือเลข วิ่งเลขลูด บ่มากก็ถือว่าหลุดไปเนาะครับเนาะครับ กับปกติของเพิ่นก็บ่เคยหลุดครับสำหรับเลขวิ่งเลขลูดของเพิ่นครับ เข้าไป search เบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อครับ ช่วงหลังๆของเพิ่นก็ตีแตกมาตลอดครับ เก่งมาตลอดครับของหลานชายเด้อครับเด้อครับหลานชายเมืองอิสราเอลครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้ขัดกับผ่านซะครับ ครับตัวเลขครับ ครับเพิ่นส่งมาแล้วครับสำหรับชุดนี้ครับ งวดวันที่2พฤษภาครับมาฮอดมาถึงแล้วครับ ของหลานชายเด้อครับเด้อครับเอา ก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งแล้วครับ ว่าตัวเลขเพิ่นมาตัวใดแน่ครับ ใกล้เคียงกับสำนักอื่นบ่ครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ รัฐบาล เป็นรัฐบาล เนาะครับเนาะครับ เป็นเลขเมืองนอกครับ เลข ครับเมืองนอกครับ ครับ พี่น้อง FC ก็คือสิเห็นมานำกันอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เลขเมืองนอกครับ ครับ เมืองนอกครับอิสราเอลล่ะครับอิสราเอล ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ แต่ว่าของเพิ่นก็คำนวณแม่นๆครับ แม่นมาตลอดอยู่ครับ งวดวันที่2นะครับเนาะวันที่2วันที่2พฤษภาคม68พ.ศ.ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่เนาะครับเนาะครับ ก็มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเอาครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับสำหรับจับคู่ครับ เอาบนก่อนครับ อันนี้เป็นเลขวิ่งเลขลูดครับบน เพิ่นให้ไปที่6ครับ6 6กับ2นะครับเด้อครับ6กับ2ครับ ก็6กับ2เพิ่นจับมาก็มีอยู่6คู่ครับ สำหรับบน จับคู่มาก็มี6คู่ก็มี61 61เลขจับคู่61ครับ61 69 69 68อันนี้สำหรับ6ครับ ครับ ที่นี่มา2ครับ20 20 24 29 29ครับมี6คู่ครับมี6คู่ด้วยกันครับ มี6คู่ สำหรับบนครับ อันนี้ล่างครับ ไปที่ล่างครับ ล่างเด้อครับเด้อครับ วิ่งล่างวิ่งลูดล่าง วิ่งล่างเพิ่นให้ไปที่5ตัวเดียวครับ 5ตัวเดียวขอรอครับ จับคู่ 4คู่ครับ สำหรับเลขจับคู่ 4คู่ครับ มี 4คู่นำกัน จับคู่ก็มีอยู่ 50 50 58 58 56 56นี่คืออยู่ครับ งามอยู่เนาะครับเนาะครับ เอาลอตเตอรี่แล้วครับเด้อหาเบิ่งเอาครับ 57อันนี้สำหรับล่างครับ ครับสำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็จับมาให้ครับ ครับมักกะจัดนะครับเด้อครับสำหรับเลข3ตัวคัดกะพันครับ 2 2 9 2โอ้งามครับ292นี่งามครับ 2 0 2 0 9 2 5 9 2เด้อครับเด้อนี่ครับ2 5 9ครับ ครับมีแค่นี้เนาะครับเนาะ เลขเมืองอิสราเอลของหลานชายครับ เดี๋ยวก็สิกลมสีเด่นให้เบิ่งครับเพิ่นกลมเพิ่นเด่นมาตัวใดแน่ครับ ครับ เลขเมืองนอกของหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะครับ งวดประจำวันที่2เด้อครับเด้อครับวันที่2บนล่างของเพิ่นก็มีคือกัน ครับ ครับสำหรับล่าง ก็มี5ตัวเดียวครับ บนเพิ่นให้ไปที่6ครับตัวเก่งของเพิ่น ครับ นี่ครับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ตัวเลขงามๆเอามาตอนมาฝากครับ เพิ่นบ่ได้จับ62มาเนาะครับเนาะครับเพิ่นขีดแบบนี้ครับเพิ่นขีดมาเพิ่นเน้นไปที่29แต่ว่าเลข226ครับตัวเก่งของเพิ่นครับ ตัวเก่งเป็น61ครับ61ครับ ก็65สำหรับล่างครับ ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวเพิ่นบ่ได้เน้นมาครับ เลข3ตัวนี่ก็งามครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของหลานชายเมืองอิสราเอลเด้อครับเด้อครับ งวดประจำวันที่ 2 แล้วครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีครับ บนเพิ่นก็ให้มา 6 กับ 2 แล้วครับ ล่างเพิ่นก็ให้ 5 ครับ จับเอาครับ มักตัวใดครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อครับเด้อครับ บ่ว่ากัน ถ้าว่าเหลืออีกหลายตัวก็จับเอาตัวกลมครับ เพิ่นกลมมาให้อยู่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อครับ เป็นลอตเตอรี่ครับ หาจับเบิ่งเอาครับ ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องล่ะครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ